เรื่องพีคนางเอกช่องดังเคยเป็นมือที่ 3 สุดท้ายตอนจบเป็นแบบนี้ ออกมาทำคอนเทนต์ผ่าน TikTok ให้ได้รับชมกันอยู่บ่อยๆสำหรับใบเฟิร์นอัญชสา นางเอกมากฝีมือสังกัดช่องวัน 31 โดยล่าสุด 22 ธันวาคม 2565 ใบเฟิร์นได้ออกมาเล่าประสบการณ์ หลังกลายเป็นมือที่ 3 ของคู่รักโดยไม่รู้ตัว โดยใบเฟิร์นเธอเล่าว่าเฟิร์นเองก็เคยเป็นมือที่ 3 ของเขากับแฟนเก่า โดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ต้องเล่าว่าก่อนที่จะมาคุยกันเนี่ย มันคือเหมือนแบบมันมีคนกลางที่เป็นคนแนะนำว่าผู้ชายคนนี้อยากคุยอยากรู้จัก เราก็ถามว่าเขาโสดหรอ เราก็ได้คำตอบว่าเขาโสด เราก็เลยลองคุยดูก็ได้ พอเริ่มคุยด้วยความที่เป็นผู้หญิง เราก็ไปส่อง IG ซึ่งเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแท็กรูปมา เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเอง พอดูต่อก็เลยรู้ว่าอ้าวเป็นแฟนกันนี่ เราก็เลยไปถามผู้ชายว่ามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เขาก็บอกว่าห่างกันคนละจังหวัดแล้วกำลังจะเลิกแต่ยังไม่ได้เคลียร์กัน เฟิร์นก็เลยบอกว่างั้นเราเลิกคุยกันดีกว่า เราไม่อยากแทรกกลางใคร เขาก็หายไปสักพัก และกลับมาบอกเราว่าเลิกนะ เคลียร์กันแล้ว เราก็ไม่ได้อะไรก็คุยต่อ และกลายเป็นว่าเรามีปัญหากับแฟนเก่าเขา เขาคิดว่าเราเข้าไปแทรกกลาง จนวันหนึ่ง เรามีโอกาสได้เจอผู้หญิงคนนั้นในงานรับปริญญา เราเลยเข้าไปคุยบอกว่าเราไม่เคยคิดจะแทรกกลางใคร โชคดีมากที่เฟิร์นมีแชทหลักฐานที่เฟิร์นคุยกับคนแนะนำที่บอกว่าเขาโสด ก็เลยเอาให้ผู้หญิงคนนั้นอ่าน ว่ามันคือข้อมูลที่เราได้มาแต่แรก แล้วน้องแฟนเก่าก็เชื่อ เพราะผู้ชายทำแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ความพีคคือเฟิร์นกับน้องแฟนเก่าก็สนิทกัน งานแต่งเฟิร์นก็เชิญน้องมา